เปิดเลนวาย สบายดีตอนค่ำพี่น้องกำลังพากันขมุกขมูเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เราจะทำข้าวผัดโอ้ เฮ็ดข้าวผัดแล้วก็สีย่างลูกชิ้นพี่น้องมื้อนี้นัดเพื่อนๆมากินข้าวที่บ้าน กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถ่าซุเพิ่นมากับบ่มา กันเลย ถ่ายก่อนจ้ะ ตีไข่ก่อนเด้อ
กินเบิดบ่
นี่เลยนะเนื้อแล้วก็ขับตู้ วันนี้ก็ข้าวไม่หลายอย่างเลยพี่น้อง เฮ็ดข้าวผัด แล้วก็ มีข้าวผัดมีปีกเป็ดมีลูกชิ้นโอ้ยหลายอย่างลูกพี่น้อง หลายอย่างหลายแนว ลูกชิ้นปลาคือ ถ้าเธอไม่กินก็ แล้วแต่
สบายดีจ้าทุกคน
เอาไฟเป็นยังวะ
อุ้ยไฟสิบ่พอ
เอาเอา เอา หลอดไฟเสีย
อืมมันไฟบ่พอ
อย่า
เออแม่เนาะดอกห้องน้ำนะเบิ่งเนี่ยน่ะ ดอกห้องน้ำไม่เป็นหยังไงล่ะ
อย่านะ อย่านะ
ไปเบิ่งดู
ลองใส่เบิ้ง ทำกับข้าวอยู่ทำไมมันมืดมืดแบบนี้ล่ะ สรุปดอดไฟคอยอยากเสียพี่น้อง กดเอาไม่ใช่ได้อยู่ จีเดียนจัง ใช่ไหม โอ้วันนี้จะ ผัดข้าวเยอะๆเลยนะทุกคน ให้แบบน้ำปรุงให้ ปรุงให้หน่อยเธอผัดกับข้าวเป็น สูตรบาวน้ำนะคือต้องปรุงก่อนเลยพี่น้อง <coughs> อ่ะกระเทียมยังไม่แกะได้ตำเลย
นาน มันไฟบ่พอก็ยังเอาอยู่
เหรอ อันนี้หนึ่ง สองแล้วกันเนาะทุกคน ไฟไม่พอเหรอ ซีอิ๊ว เค็มจอย น้ำตาล ชูรส รสดี นัว น้ำตาล ใช่บ่พอหรอ รสดียืด หนึ่งปลาย น้อยหนึ่งออกมา เค็มซะเนาะเห็ดกับข้าวยำได้ก็จะเค็มอยู่ซะ
งบสามร้อยนะเบิด
อยู่ร้อยหนึ่ง อย่างกระเทียมนะเนี่ย โอ้ มันร้อนมากเลย เราไม่มีผักหอมเลย ปลูกก็ได้ ตากไปแล้วพี่น้องน้ำหืม ไก่กระเหยียบ โอ้โห ชิมก่อน พอดีนะ
ตายสุดตาย
กระเทียม กับข้าวมื้อนี้มีหลายอย่างอยู่เติบหนึ่งก็คือ หนึ่ง ปีกเป็ด สองลูกชิ้นสามปลาหมึกสี่ข้าวผัดพี่น้อง ถือว่า หลายอย่างหลายแนวอยู่นะจ๊ะ
โอ้ย ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเด้อ
แกะ เธอบอกเอาอันนี้ที่ไข่ใส่บอ
ปลาหมึกนี่ได้จ้ะ
ฮะ ปลาหมึกกะ ปลาหมึกก็ใส่ลงไปเลยนะ
ใส่พริกน้ำบ่
บอใส่กระเทียมเฉยๆ ใส่กระเทียมใส่ ตะไคร้ไงมันจะหอมไม่รับยาก หรือว่าเธอสิแยกออกบอปลาหมึกนะ หืม แล้วแต่ เธอหมักเลย จะผัดข้าว ตอนนี้
ก็แก้แล้วเลย
เอาจะถ่ายยังใส่ปรุงนะไหม เอาก่อนละ ผัดข้าวก่อนละแต่ไม่มีหอมเนาะ
ดีหัวหอม
โอ้ยมันก็เป็นอันสไตล์ มันจะหอมปีแล้วมันจะใส่คือ ผัดแล้วเด้อพี่น้องผัดแล้วเด้อ อยู่ไก่นี่เด้อพี่น้องจังหน่อย เพราะว่าบ่าวเอื้อเปิดเลนวายพี่น้อง อืม มีคอยอยู่เซ่
มันมีเห็นคอย
โอ้
อืมน้ำมันแห้งซัมเดอร์เพิ่น
น้ำมันแรงนะกระเทียมก็ ลงไปก็เกือบไหม้เลย
โว้ย
โดดกินหลุดแล้ว
<laughs>
หูถม
พูนเขาเฮาทั้งพูน
สวัสดีจ้า
โผล่มานำอยู่บ่
ไม่ค่ะ ไอ้สนใจกับผัว
บ่สนใจกับผัว
ขายบอนี่นะ
ขาย
จ้า
บรรยากาศ
ฉันต้องการคนช่วยอยู่
ข้างนอก
ไปมีจะออกจะออกเดินช่วงไว้ก็ไปในห้างตาเลยนะครับ ไม่บอกในห้างตาไปดินะ
มันรักอยู่หรอบอ มันอยากออกไปรถใหญ่มากแรง
ผักข้าว
อาติ
น้ำมันน้อยว่าจะ
อาติจ๋า ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้หน่อย
เอาถุงใหม่ก่อน เอาไปไหนในชาที่ชูอยู่ในเบอร์แล้วนั่งอยู่
จะสูบบ่มีอีน้อยกูลืมซื้อ
สวัสดี
เออ กูลืมซื้อเฮ้ย
ไข่เพิ่นฮอดบ่สับ
ด้วยจะมาตอนไหน มาตอนจะนอน
โอ้ย
ไปตอนนี้ ไปดัก
ไฟอันนี้ก็ดู
เดี๋ยวไพ่ช็อตเคยจ่ายแล้วไพ่ดัก ข้างเลยเนาะน้ำมันหน่อยด้วยนะ ตื่นก่อน ที่สมัยเขา
โพดโพเดี๋ยวซื้อน้ำมันมันหลายโพดเลยนะ
ก็หลายดอก
ไฟยังจะมาดับขามืดแบบนี้บ่สู
ขาดเนาะ
เออ ผัดหลายโพดนะ
โอ้ เอากับหลายโคตรนี่เห็นเนาะ ข้าวผัดไม่มีผักจ้า
ยัง
ผักไม่ได้ซื้อ
ยัง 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 อันนี้นั่น ยังเออ
อืมมันสิแซ่บมันก็อยู่บ่ให้มันผัดหลาย
ใจคุณแดง
อืม บ่เข้าเนื้อเข้าหนัง มันไม่เข้าเนื้อเข้าหนังเลย
อ้าว เสียดายเด้ เสียดายเอียงแซ่บตำกับปุ่นเด้อ
ได้ เรื่องของเจ้า
ฉันบอกแล้ว
บอกบอกอยู่ว่ามากินข้าวอยู่ผี
เออฉันบอกแล้วว่าให้บอกกับท่านหิว
ยังในทางอยู่ บอ ยังในทางเลย
กล้วยจ้า
ไป
อบกล้วยแก
นี่ยังจะบอกเปิดพัดลมนะบอกบอกห้อนบอก
กูบอกให้มันเปิดแล้วมันบอกเปิดให้กู
อ่านบ่ทันได้ออกเมื่อใดยังอยู่
ตาย ตันจ้า
อีหยัง ยังยังอยู่
จะพาล้างมือก่อน ล้างมือก่อนจะไปจกตากบอดซะ
เข้าเข้าคอยงามอยู่ตรงนั้นแต่ว่า
ข้าวได้จ้ะ
ตายเลยเด้อ
เพิ่นว่างามก็ปีแล้วบ่เป็นบ่ได้ทางอยู่บ่
เออ
ฟังเถอะ
ทั้งทั้งอัน หน้าบ้าน
ใส่นะกว่าน้ำปลานะบ่ได้ใส่น้ำปลา
ใช้น้ำปลา
ก็น้ำปลาจะเสิร์ฟเบิด เออ
มันบ่มีน้ำปลาอะไรของใคร
เอาในกระปูนะ
บ้า ทำไมมันเป็นก้อนนะ
นี่ ซอสผักเขียวนะ
เออ ก็มันจางนี่แหละจังสิเอานิเซอร์ เค็มซะเนาะ เอฟ ซี ว่ะ เค็มซะเนาะ
น้ำมันหอย
อะไรให้ฉันทำอะไร
ให้เธอทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้หน่อย
มีอันนั้นไหมล่ะเอาอะไรจับนะ
อะไร
จับนะ
วิญญาณผักหอม
ผักหอมนั่น
ใส่ตัวนี้เลยบอ
เออ
ตามตามไป
แกะอีกก็ได้ เพื่อตัวนั้นเนี่ยมาค่ะ คือว่าจะคอยตามปัญหาก็ได้ โอ้ตามดากแล้วเฮ้ย
เธอจะทำอะไรตรงนี้นะตัวนี้นะ จะปิ้งเหรอ
จะย่างไง
จองของไทยบอ made in Thailand อย่าบอจอง
เมดอินไชน่า
made in China น่ะไปเจอถิ่ม มันอ่อน
บดแสบเลยเฮ้ย
น้ำมันหอยหลายๆพาดแดดลงไปแล้วก็แจ้
เออ
เออ
ซีบสักก่อนหน่อย
น่ะ น้ำมันหอยน่ะเอาลงไปเยอะๆมันก็อร่อยน่านก้อนกันสิบ้ากูโลด
ครับ
สวัสดีทุกพี่น้องเด้อ
จะเร็ว
อย่าพาว
จะลงแล้วนะมันหอยเพิ่มก่อน
บ้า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 
มันเค็มนะเบิ่งเด้อประเทศกินนะมันจะไปทาง
เห็น คนใจอันอะไร
รสดี
เออกินรสดีนี่นั่น คนนี้รสดี มึงเอาในใส่เจาะบ่วงมึงนึงนี่นะโอ้ยจะบอกเลย บ่วงแท็กรสดีก็ไม่ให้ฉันมันก็เค็มแต่ว่าเราสู่ โอ้ย
อ้าวใครแล้วว่ากูไปใส่เกลือ เออ
เบิ้งรสดีนะกาบกาบอยู่นี่มาให้ฉันกิน
โอเคเลยละฉันว่า บ่มีหอมใส่นี่ฉันลืมซื้อหอม ฉันว่ามันมีอยู่ในเฮือนมาได้แบบว่าเบิ่งผมว่าได้ไก่เยอะ
มันเปื่อยเบิดแล้ว
เอาเอาหัวนั่นเด้ เอาหัวมันนั่นเด้
หัวมันบริแกะบริล่าง
จ้ะ
พ่อพ่อโป่งรถเอาหม้อหม้อนั่นนะ
ตามที่ได้เนาะ
มันแฮมโพดแล้วนะ
ได้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม เอาอีซีไปเลยมาแบบบ่
อาซีเมื่ออาบน้ำ
มันยังจะมาอยู่
แย่ๆนี่พี่น้องข้าวผัดเรียบๆเนาะนะฮะตีทำ
อ๋อ น้ำจิ้มจิตฟู
เออต่อจ้ะโอเคทุกคน
ไปแล้ว
เจอกันคลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้ะสบายดี ฝากเข้ามาดูซ่องบ่าวเอื้อบ่าวน้ำด้วยนะครับซ่องบ่าวอาร์ต
ฝากติดตามช่องอาร์ตี้สว่างจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
ซ่องบ่าวอาร์ตนี่เฮ้ยสว่างจ้าตรงนั้นแหละ